ขอบคุณไบด็อกนะครับสำหรับในช่วงของ Sport Tonight ในค่ำคืนนี้ครับก็จะมาคุยเรื่องของ การที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลอาร์ตเกมครั้งที่ 6 นะครับในช่วงวันที่ 21 ถึง 30 พฤศจิกายน ก็ต้องบอกว่าจากวันนี้ จนไปถึงช่วงของเกมการแข่งขันเหลือเวลาอีกประมาณ 3 เดือนครึ่ง ทางสหพันธ์ โอลิมปิกแห่งเอเชียนะครับหรือ OCA รอคำตอบจากประเทศไทยพี่ดา
ใช่ครับ
ในวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับว่า
อืม
คุณยังมีความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลอาร์ตเกมหรือเปล่า
อ่ะ โอ้ยอายเขาที่ไหน
นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ย ก็เลย มีคำตอบ ที่ยังไม่ค่อยชัดเจนเอาง่ายๆ
อ่ะ
นะครับว่าจะต่อหรือไปยังไง เลยทำให้นายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์นะครับในฐานะรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยรองประธานสหพันธ์โอลิมปิกแห่งเอเชียหรือ OCA และ
ใช่ เออ
เป็นประธานดำเนินการในการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลเกมแล้วก็ผู้แทน
จัดการใช่ครับ
OCA รวมถึง สมาคมกีฬา 30 กว่าสมาคมวันนี้
ที่เข้าร่วมทำการแข่งขันเอเชียดอยมาชนะเกม
ได้นั่งร่วมประชุมนะครับ
ใช่
วันนี้ด้วยที่ชั้น 4 การกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับแล้วก็มีการแถลงต่อพี่น้องสื่อมวลชน
อืม
นะครับซึ่ง ทางนายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์เนี่ยก็ได้แจ้งที่ประชุมนะครับว่า ในฐานะรองประธานสหพันธ์โอลิมปิกแห่งเอเชียที่กำกับดูแลในฐานะประธานดำเนินการจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ย ซึ่งต้องยอมรับว่าประเทศไทยนะครับ มันมีการเลื่อนพี่ดำ
มากี่ครั้งแล้วล่ะ
4 ครั้งละ
โอ้โห อายเขา
จากเดิมเนี่ยนะครับ มีการแข่งขันที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่ทีแรกนะครับก็คือวันที่
อ่ะ
21 ถึง 30 พฤษภาคม ปี 2564 นะครับ
ใช่ อ่า
แต่เนื่องจากสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลง
อ่า ใช่
วันเวลาจัดไปอีกนะครับเป็นวันที่ 10 ถึง 20 มีนาคม ปี 2565 แล้วก็ยังติดโควิดอีกเพราะระบาดไป
อันนี้คือครั้งที่สอง เอ้า
2 ปีโควิดนะต้องยอมรับ
ใช่ อันนั้น เหตุผลรับได้
ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงไปจัดในวันที่ 17 ถึง 26 พฤศจิกายน ปี 2566
อ่า อ้าวโอเค
แต่เนื่องจากการประชุมสมัชชาใหญ่สภาโอลิมปิกแห่งเอเชียครั้งที่ 42 เนี่ย ที่เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร
อืม
นะครับเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมมีมติเห็นชอบให้เลื่อน นะให้เลื่อน
อ่ะ อ่ะ
เปลี่ยนแปลงนะครับเป็นวันที่ 24 กุมภาพันธ์ถึง 6 มีนาคม
อ่ะ
2567 ซึ่งมันผ่านมาแล้ว
ใช่
จริงๆมันต้องแข่งขันแต่อีกสุดท้าย ก็ต้องเลื่อนไปอีก
ใช่
โดยคณะกรรมการโอลิมปิกนะครับมีความเห็นว่าเนื่องจากว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับ24 กุมภาพันธ์ถึง 6 มีนาคมเนี่ยมันไปใกล้กับมหกรรมเกมการแข่งขันโอลิมปิกเกม
อ่า
ครั้งที่ 13 ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส
ครับ
จึงอยากให้แต่ละชาติโฟกัสไปที่ เกมโอลิมปิกก่อน
ใช่
นะครับส่วนในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณ
ใช่
การแข่งขันเอเชียนอินดอร์ ทางสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียก็เลยคุยกับทางประเทศไทย ให้เลื่อนจัดการแข่งขันจากวันที่ 24 กุมภาพันธ์ถึง 6 มีนาคมเนี่ยไปเป็นวันที่ 21 ถึง 30 พฤศจิกายน
พฤศจิกายนปีนี้อ่ะ
อ่ะก็เหลือเวลา 3 เดือนครึ่ง
ใช่
เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ย มีขบวนการหลายๆขบวนการก็คือ สิ่งแรกก็คือทางสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียหรือสหพันธ์โอลิมปิกแห่งเอเชียเนี่ย ส่งผู้แทน มากำกับดูแล ความเคลื่อนไหวของประเทศไทยซึ่งนั่งกับทางท่านชัยภักดิ์อยู่เนี่ย
อืม อยากรู้คำตอบด้วยว่าสุดท้ายแล้วจะตัดสินใจยังไง
นะ ซึ่งมาอยู่ที่เมืองไทย 6 เดือนแล้วพี่ดำ
โอ้โหไม่น้อยอ๋อมันตั้งเป็นออฟฟิศเลย
นะ 6เดือน เพื่อไทยตั้งออฟฟิศเพื่อที่จะมาดูไงว่าประเทศไทยทำอะไรบ้าง
อ่า
มีการจัด เจ้าหน้าที่ไว้สำหรับการเตรียมการนี้หรือยัง
อ้าว
จัดเลซองไว้สำหรับการเตรียมการนี้หรือยัง
อ่า
มีกระบวนการของการสรรหาเรื่องของโรงแรมที่พักหรือยัง
อืม
มีการสรรหาเรื่องของสถานที่จัดการแข่งขันหรือยัง
สนามเป็นยังไง
นะซึ่ง
อ่า
ทำมา6 เดือนเนี่ย เขาก็บอกว่า เอ๊ะทำไมเขาไม่มีการวางระบบในเรื่องของวางเงิน
ใช่
เรื่องของที่พัก
ที่จริงมันต้องมีวางประจำ
ถูกต้อง
โอ้โหเท่าไหร่นะ
นะ ก็จำนวนหลายตังค์อ่ะเอาง่ายๆหลายร้อยล้านแล้วกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทำให้นะครับระบบของ การเก็บตัวก็ตามเลยเนี่ยมันเลื่อนมาตลอดนะต้องยอมรับว่ามันใช้เงินไปถึง754
ครับ
ล้านแล้ว
โอ้โห
เพราะมันเลื่อนตั้งแต่64ไงพี่ดำ
อ่า
64 65 66 จนมาถึง 67
65 66 67 4 ปี
ซึ่งครั้งนี้มันเลื่อนไม่ได้แล้ว
มันต่อไปก็ซาอุเขารออยู่แล้ว
เพราะว่าอะไร ซาอุเขารออีก2 ปีข้างหน้า
ใช่เขาแล้วเขาไม่ให้เราเลื่อนแล้วด้วย
ถูกต้อง
ถ้าเกิดเลื่อนไปมันจะไปพิงฝาละหันหลังชนืฝาละ
ค อวันนี้คือมาประชุมเนี่ยคือว่า สายป่านเนี่ยมันขาดแล้ว
โอ้โหมัน
แต่ว่าท่านชัยภักดิ์อะยังดึงเอาไว้ไงเอาผูกไว้รีบผูกไว้ก่อนคือคุยกับเจ้าหน้าที่แหละ OCA นี่แหละ
เอ้ยขอเวลาหน่อยนะ
ว่าเฮ้ย จาก16เนี่ย
เออ
ที่คุณยังไม่ได้คำตอบเนี่ย เฮ้ยผมขอเวลาอีกสัก2 อาทิตย์หรืออาทิตย์หนึ่ง
ใช่
ก็คืออาทิตย์หนึ่งคือวันนี้23มันไม่ได้
อ่ะ
ก็ขอเป็นก่อนวันที่30
ก่อนสิ้นเดือนอีก2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
อ้าว
คือคุณต้องรู้นะ
ใช่
ต้องรู้แล้วว่า ไอ้มหกรรมเกมการแข่งกีฬาเอเชียนอินดอร์ไม่ใช่ไอเกมเนี่ย มันจะจัดได้หรือเปล่า
โอ้โห
อ้าววันนี้ทางท่านเลขาโบลิ่งว่าไงพี่แดงว่าไง
ต้องให้คำตอบเขา คุยกับพี่แดงวันนี้ทางด้านของ โบลิ่งเขาถามว่าพี่เอาจริงๆเลยรู้สึกยังไงบ้างในวันนี้เขาบอกว่า ถามพี่พี่เครียดนะไม่ใช่ไม่เครียดไม่ใช่ว่าพี่สบายใจนะแต่ว่าวันเนี้ยพี่ต้องมาดูเนี่ยมาดูคนนี้ก่อนว่าคุณชัยพักจะคุยกับทางผู้แทนของทาง OCA ว่ายังไง แล้วผลออกมาเป็นยังไงแต่ดูแล้วเนี่ยมันเหนื่อย
ครับ
ยอมรับว่าเหนื่อยมาก เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มันเกิดขึ้นทั้งทางด้านของพี่แดงโบลิ่งแล้วก็ทางด้านของ
ของสมาคมกีฬาต่างๆอันนี้ไง
นี่พี่แดง นะทั้งคู่และผู้หญิงที่นั่งอีกคนหนึ่งดร.สืบสายนั่นก็อีกคนหนึ่ง
ครับ
ทั้งคู่และคู่นี้นี่คือเป็นคนที่อยู่ในวงการกีฬามาอย่างยาวนานแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจมากๆถามเขาเขาบอกเขาตอบไม่ได้แต่คนนี้ก็
ในเจ้าหน้าที่ e-sport
ใช่โอ้โห
นะครับ e-sport นะฮะ
ใช่คนนี้ก็เข้ามาบันทึกภาพ
ก็มาเก็บภาพ บันทึกภาพนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าปัญหามันเกิดขึ้นมากมายก่ายกองจนตอนนี้เขาบอกว่าเงินจริงๆเนี่ยมันไม่น่ามีปัญหา
ใช่ โอ้โห ไม่น่ามีจริงๆ
นะ
เพราะว่าเรามีอยู่แล้วจริงๆมันมีอยู่แล้ว
มันสามารถที่จะหาเงินตรงนี้ได้แต่สำคัญเนี่ยคือตอนนี้
ใช่
OCA ต้องการรู้ว่าคุณเนี่ย
ตัดสินใจยังไง
จะตัดสินใจยังไงและจะจัดต่อไปยังไงแล้วก็เงินเนี่ย
เอายังไงเอาให้แน่พอแล้ว คุณไม่ต้องมาตลบตะแลงแล้ว
และเงินเนี่ยคุณจะวางยังไงต่อไปนะครับซึ่ง ผลเสียเนี่ยมันมากกว่าผลได้ตอนนี้นะผลเสียถ้าคุณยกเลิกนะ
โอ้
ถูก
มหาศาล
OCA ยกเลิก
มันไม่ได้ตามมาเฉพาะแค่ว่าเขาเอาสิทธิ์กลับไปแต่เรื่องที่มันตามมาคือทั้งชื่อเสียงทั้งเงินทองหมดเลย
พี่ดำไปดูผลเสียพี่ดำไปดูผลเสียข้อแรก
โอ้ก็ข้อแรกที่ต้องบอกว่ามหาศาลก็คือว่าหนึ่งการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาชนะเกมครั้งที่ 6 พ.ศ. 2564 อันนั้นคือเขาโยกไปตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว
ครับ
เขาบอกว่าหากยกเลิกการจัดการแข่งขันรายการดังกล่าวอาจทำให้ประเทศไทยเสียชื่อเสียงรวมถึงภาพลักษณ์ของประเทศชาติโอ้โหอันนี้นี่มันพูดยาก
และของประเทศชาติ อันนี้ไม่เคยมีมาก่อน พงศาวดารของประเทศไทยไม่เคยมีมาก่อนว่ารับเป็นเจ้าภาพแล้วจะไม่ยอมจัด
ไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหน ถ
และจนเกิดปัญหาตรงนี้เกิดขึ้น
้าโดนเล่นงานอย่างนี้ไม่รู้หน้าไว้ที่ไหนสอง
ประเด็นที่สองเขาว่า
การกีฬาแห่งประเทศไทยจะต้องนำเสนอคณะรัฐมนตรีให้เห็นชอบกรณีไม่สามารถดำเนินการจัดการแข่งขันหรือ เลื่อนการแข่งขันออกไปแล้วดำเนินการแจ้ง OCA ต่อไปก็คือคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งเอเชีย
คือมันเลื่อนไม่ได้ละเอาง่ายๆคือยังไงก็เลื่อนไม่ได้นะครับต้องจัดในเวลาพิเศษดังกล่าวให้ได้แล้วกัน ผลที่สาม
ข้อที่สามเขาบอกว่าผลกระทบ ความไม่เชื่อมั่นให้กับประเทศไทยเกิดขึ้นทันทีที่จะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในมหกรรมกีฬาระดับนานาชาติต่อไปในอนาคตทั้งการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมการแข่งขันกีฬายูธโอลิมปิกเกม
นี่เราก็กำลังจะไปบิดนะ
ใช่ผู้ว่ากำลังจะบิดแล้วก็รวมถึงการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมที่กำลังจะแข่งขันกันอยู่ขณะนี้
ใช่ นะครับ
แล้วก็รวมถึงกีฬาระดับโลกกีฬาชิงแชมป์เอเชียมันพันกันไปหมด
ใช่และที่สำคัญนะครับ ข้อที่ 4
ข้อที่ 4เขาบอกว่าการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลอาร์ตเกมครั้งที่ 6 เนี่ยจะดำเนินการล่วงหน้าไปบางส่วนแล้ว ซึ่งรายละเอียดนั้นก็คือว่าการเตรียมสนามการแข่งขันที่พักได้ดำเนินการติดต่อประสานงาน และก็สำรองสนามแข่งขัน และที่พักไว้ล่วงหน้าในบางส่วนแล้ว ข้อที่ 2 4.2 ก็บอกว่าประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขัน หลายประเทศได้สำรองเที่ยวบินไว้เรียบร้อยแล้ว เช่น สิงคโปร์เกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็อีกมากมาย
อืม
4.3 สภาโอลิมปิกแห่งเอเชียหรือว่า OCA ได้ขายลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดให้กับต่างประเทศแล้วยกเว้นลิขสิทธิ์ของประเทศไทย
ขายไปได้20 ประเทศ
โอ้โหมหาศาลเงินมหาศาลข้อที่
เอาง่ายๆ
5 นักกีฬาเก็บตัวตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมปี 2563 จนถึงปัจจุบัน 3 ปีเศษ
ครับ
โดยใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น 7,504 ล้าน 4 ล้าน
7,514 ล้าน 754 ล้านบาท
ก็นั่นแหละก็ถือว่า
นะ เยอะแล้ว
มากมหาศาลแต่ก็ไม่ได้
นะ นั่นคือเงินที่เราสูญเสียไปแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ทำการแข่งขันนะ
แต่ปัญหาใหญ่
มันอยู่ในความเป็น
มันไม่อยู่ตรงนั้นนะครับปัญหาใหญ่อยู่ที่ว่าถ้าคุณยกเลิกจากการแข่งขันเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลอาร์ตเกมไม่ว่าคุณจะใช้ปัญหาเรื่องของการเมืองมายุ่งกับกีฬานะครับมาบดเบียดอะไรก็ตามผมไม่รู้แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือ 1 ประเทศไทยเสียหาย 100% นะครับโดยเฉพาะการที่จะถูก OCA IOC แบนประเทศไทยห้ามส่งนักกีฬาเข้าร่วมทำการแข่งขันมหกรรมใหญ่ๆทั้งโอลิมปิกเอเชียนเกมยูธโอลิมปิกเกมกีฬา
ครับ
ชิงแชมป์โลกชิงแชมป์เอเชียที่มีการควบคุมโดยทาง OCA และ IOC ประเทศไทยจะส่งนักกีฬาแข่งขันไม่ได้
ไม่ได้แล้วพอเขาไม่ให้ความเชื่อมั่นแล้วคุณโกหกผมคุณโกหกดาว
ใช่ ซึ่งเมื่อเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของทางนายกเอกชัยภักดิ์ศรีวัฒน์วันนี้รู้สึกยังไงแล้วก็เปิดเผยกับสื่อมวลชนกันอย่างไรนะครับ
คือขณะนี้นะครับ มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่ทาง ผมพูดในนามของสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียนะครับ เพราะว่า ท่านฮุเซนท่านได้มาพบกับท่านรัฐมนตรีแล้วรอบหนึ่งนะครับ ในเรื่องของเงินที่ยังค้างคาอยู่ที่จะต้องใช้ ให้คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ซึ่งก็คือท่านรัฐมนตรีเอง เป็นประธานนะครับ เงินก้อนสุดท้ายที่จะต้องใช้เนี่ยมันอยู่ประมาณ 1,300 ล้าน เพื่อให้การจัดการแข่งขันเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปได้แล้วก็จบนะครับขณะนี้ Asian Indoor Martial Art เนี่ยจะมีคนมาร่วมประมาณ 12,000 กว่าคนนะฮะ แล้วก็อันนี้เฉพาะนักกีฬานะครับยังไม่รวม เจ้าหน้าที่หรือคนที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งเราก็ expect ว่าจะมาประมาณสัก 15,000 16,000 คนนะครับ OCA ได้ บอกว่านี่มันเหลือเวลาอีกเพียง3 เดือนครึ่งเศษๆนะครับแล้วก็จะถึงเวลาแข่งขันแล้วทำไม เงินเรายังไม่พร้อมทั้งที่เกมนี้มันควรจะถูกจัดขึ้นตั้งแต่4 ปีที่แล้ว คือจริงๆแล้วเงินมันจะต้องอยู่แล้วที่การกีฬานะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็ติดขัดในเรื่องปัญหาของการดำเนินการนะครับเขาก็ บอกว่าถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะ ยกเลิก ซึ่งการแข่งขันซึ่งมันจะมีผลกระทบมากเลยครับกับชื่อเสียงประเทศไทยผมกราบเรียนเลยนะครับว่า มันจะเสียหายมากเพราะว่าเรากับ OCA เนี่ยมีแต่เราเนี่ยเข้าไปช่วย OCA ในการไปเป็นเจ้าภาพจัดเอเชียนเกมจัดอะไรต่ออะไรแทนคนอื่น เราเคยจัดเกมแทนเกาหลีใต้ด้วยนะครับเมื่อสมัยก่อนแต่ตอนนี้ไอ้ credibility เนี่ยของประเทศไทยเนี่ย มันกร่อนลงไปนะครับเพราะว่า ความไม่พร้อมในเรื่องของการ จัดการแข่งขันของประเทศไทยนะครับผมกราบเรียนในฐานะที่ผมในซีกของสภาโอลิมปิกเอเชียก็เป็นห่วงนะครับแล้วก็ ประเทศต่างๆเนี่ยที่เขา ได้ส่ง entry form มาแล้วนะครับถ้าหากเขา terminate เราหมายความว่าไม่ให้เราจัดเป็นเจ้าภาพเนี่ย เราต้องรับผิดชอบค่าเสียหายเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดที่เขาได้ขายไปแล้ว นะครับ ให้กับประเทศต่างๆ ประเทศที่จะมาร่วมในประมาณ42ชาตินะครับในทวีปเอเชีย นะครับแล้วก็ไหนจะมีค่าเครื่องบินค่าเดินทางมาแข่งขันซึ่งหลายๆประเทศเขาก็ได้ไปจองเครื่องไว้แล้วนะครับนี่ยังไม่รวมเงินที่เราได้จ่ายออกไปแล้ว ก็เป็นพันๆล้านนะครับเป็นพันล้านที่เราได้เสียไปแล้ว ก็จะหายไปฟรีๆนะครับ ถ้า มีหลายคนถามผมว่าถ้าบอกว่าเขา terminate เนี่ยเขายกเลิกเราเราจะมีผลเสียยังไง นักกีฬาเราก็ไม่ต้องไปแข่งเอเชียนเกมครับ จากนี้ไปก็เรื่องอย่างนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นนะครับถ้าไปแข่งก็คงจะขออุทธรณ์เขาได้ก็คงจะไม่มีธงชาติไทยครับ อ๋อมันจะต้องโดนตั้งแต่วันที่16ที่ผ่านมาแล้วครับ ผมกราบเรียนได้เลยนะครับแล้วผมก็พยายามยื้อเวลากับเขาอยู่นะครับแล้วเขาก็บอกจะจัดได้ยังไงในเมื่ออีก3 เดือนกว่าคุณยังไม่มีคน ยังไม่มีการจองโรงแรมยังไม่มีอะไรสักอย่างเพราะทุกคนทำอะไรไม่ได้เนื่องจากเงินงวดสุดท้ายยังไม่มาการกีฬา แล้วก็มันไม่ใช่เงินของ โอลิมปิกไทยไม่ใช่เงินของสมาคมกีฬามันเป็นเงินของคณะกรรมการจัดการแข่งขันซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาเป็นประธาน ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะครับ คืออันนี้มันเป็นเรื่องของภายในของรัฐบาล นะครับทีนี้เราเป็นคนนอกเราก็เป็นห่วงว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันจะเกิดความเสียหายให้กับประเทศ นะครับแล้วประเทศไทยไม่เคยเสียหายอย่างนี้ครับ ผมอยู่โอลิมปิกมาเนี่ยเกือบ30 ปีนะ20 กว่าปีผมก็ ผมก็ไม่เคยเห็นอย่างนี้ครับที่มันเกิดขึ้น ก็ได้แต่กราบเรียนนะครับว่าถ้าตัดสินใจยังไงนะครับ ก็ควรจะต้อง รีบทำซะก่อนที่เขาจะ terminate เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่า จัด จะจัดไม่จัด เพราะว่ามันเลยขั้นตอนนั้นมานานแล้ว เราไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดด้วยซ้ำไปว่าจัดคุ้มไม่คุ้ม เพราะไอ้คุ้มไม่คุ้มเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นตั้งแต่เราจะไปขอเขาจัดแล้ว เราขอเขาจัดมาเราไปบิดมาในเกมนี้ มา4 ปีที่แล้ว ตั้งแต่ปี 61 นะครับ แล้ววันนี้เราบอกเฮ้ย เดี๋ยวขอคิดดูก่อน มันไม่ใช่เล่นขายของครับ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับ
นะครับก็ไม่ได้เล่นขายของนะครับฝากทางภาครัฐบาลไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับในช่วงแรกครับเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่2ครับ เรามาว่ากันต่อครับในเรื่องของ Asian Indoor and Martial Arts Games ครับซึ่งในการประชุมวันนี้นะครับก็ยังมีการพูดคุยกันโดยเฉพาะจะส่งตัวแทนเข้าไปพบกับทางท่านรัฐมนตรีก่อนที่เดินทางไป
ใช่
ร่วมพิธีเปิดนะครับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมนะครับในค่ำคืนวันที่ 24 นะครับก็มีตัวแทนทางของสมาคมกีฬาตัวแทนของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยตัวแทนของทาง OCA นะครับจะเข้าพบนะครับกับทางท่านรัฐมนตรีซึ่งนะครับก็ได้ข่าว มาว่าพรุ่งนี้นะครับอาจจะมีการไม่ได้เข้าพบแล้วนะครับก็มีการเลื่อนออกไปนะครับซึ่งปัญหาตรงนี้เนี่ยนะครับก็เชื่อว่าอาจจะได้มีการแก้ไขโดยเร็วเนื่องจากว่าวันนี้หลังจากที่ประชุมเสร็จปุ๊บ
โอ้ ผู้ว่าใช่ไหม ผู้ว่ากกต
ข่าวสารเนี่ยมันออกไปเยอะ
อ่ะ
นะมันก็รู้ถึงผู้นำรัฐบาลแหละนะครับ
กระจายทันทีเลย ใช่อ่ะ
ก็คงจะรู้กันนะครับว่ามันจะต้องทำอะไรละและปล่อยแบบนี้ไม่ได้เพราะความเสียหายมันเกิดขึ้น
แน่นอนมหาศาล
แบบ 100% แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่างที่ทางท่านนายกเอกชัยภักดิ์สินพัฒน์บอกก็คือประเทศไทยโดนแบนแน่นอน 100% ถ้ามีการยกเลิก
ไม่
นะครับแล้วก็ไม่ได้แข่งขันเอเชียนเกมแน่นอนนะครับเพราะว่า OCA จะไม่ให้ประเทศไทยทำการแข่งขันแต่มันก็มีผลพวงจากการที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในซีเกมครั้งที่
33
33 ในปี 2068 ปีหน้าซึ่งจะเป็นผลพวงอย่างไรอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงจากทางท่านนายกเอกชัยภักดิ์ศรีวัฒน์ครับ
ในปีหน้า
ผมไม่รู้ครับผมไม่ทราบเลย แต่นี่มันเป็นเขาเรียกถ้าเปิดทางกีฬานะครับ 1,300 ล้านเนี่ยเขาเรียก chicken fee ฮะ แบบว่ามันกระจอกมาก แล้วไทยมาเสียชื่ออย่างนี้ และผมเรียนนะครับ แม้นผมจะเป็น COO ของซีเกม ถ้าเราโดนเขายกเลิกเกมนี้นะครับ ประเทศเราที่อยู่ใน Southeast Asia เนี่ยมนตรีซีเกมต่างๆเนี่ยเขาต้อง ขอเราทบทวนนะครับ เราเซ็นไปแล้วนะครับ Host City Contract ของซีเกม กับสหพันธ์ซีเกม แต่ว่าผมเรียนได้เลยว่าเขาต้องเป็นกังวลว่า เราไม่มีปัญญาจัดนะครับ ถ้าเราไม่มีปัญญาจัดเขายกเลิกซีเกม ก็หมายถึงว่าก็ต้องไปให้กับอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพ เพราะมันปีหน้าแล้วครับ โอ้ มันต้องไปคุยตั้งแต่ปี61นะครับ ต้องไปคุยตั้งแต่ปี61ไม่งั้นแค่คิดเรื่องอย่างนี้นะครับคุ้มไม่คุ้มเนี่ยนะครับผมว่าไม่รู้เรื่องกีฬาเลย นะครับคนที่พูดเนี่ยไม่รู้เรื่องกีฬาเลย นะครับ ไม่ฮะผมก็ขอเขาถึงสิ้นเดือนนี้นะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะยอมขนาดไหนนะครับ โอเคท่านผู้ว่ามาแล้วครับ วันพรุ่งนี้เนี่ยมติที่ประชุมของสมาคมกีฬาที่เขามาจัดการแข่งขันนะครับเขามาประชุมร่วมกับทางกระผมเองนะฮะก็ได้มีการเชิญโอลิมปิกด้วยนะครับแล้วก็ทางโอลิมปิกก็ส่งท่านพลเอกมังกรมานะครับก็มาคุยกัน ท่านผู้ว่าก็ไปประชุมที่กระทรวงนะครับในเรื่องของการจัดเนี่ยครับแต่ว่าก็พวกเรามีมติว่าพรุ่งนี้จะขอพบท่านรัฐมนตรีนะครับ ตอนภาคเช้าท่านอยู่ที่กระทรวงก็จะมีผู้แทนไปพบท่านรัฐมนตรีก็ท่านผู้ว่าเสือท่านใครต่อใครก็จะไปกันนะครับในหมู่ของคณะที่เขา อยู่ในกีฬานี้นะครับแล้วก็ผู้แทนโอลิมปิกก็จะไปพบท่านเพราะว่าอย่างน้อยๆ ก็ต้องให้ท่านทราบก่อนท่านจะเดินทางไปฝรั่งเศสนะครับ
สาระสำคัญโดยสรุปในการเข้าพบวันพรุ่งนี้จะประกอบด้วยเรื่องอะไรบ้างครับ
โอ้ยก็เรื่องนี้นะครับก็ที่
ย้ำหนึ่งเลย
เรื่องนี้โดยเฉพาะครับไม่มีเรื่องอื่นนะครับ
ของความมั่นใจ
ไม่ใช่มั่นใจฮะเขาไม่สนใจเรื่องความมั่นใจเพราะว่าไปบอกเขาว่าจัดแน่นอนมานานแล้วครับ นะครับ ไม่ ก็อะไรก็แล้วแต่มันไม่เกี่ยวอะไรกับทางโอลิมปิกหรือตัวกับผมนะฮะมันก็เป็นเรื่องของกรรมการจัดการแข่งขัน กรรมการจัดการแข่งขันยังไม่มีเงินที่จะ จ้างคนมาทำงานเนี่ยแล้วถามว่า ผมก็สงสารกรรมการนะฮะเขาก็พยายามทุกอย่างแต่ว่ามันก็อย่างนี้ครับนะครับ โอเคนะครับ
ครับก็มีความชัดเจนนะครับกับทางนายกองเอกชัยภักดิ์ศรีวัฒน์ครับกับเรื่องราวต่างๆของการที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน กีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลอาร์ตเกมครั้งที่ 6 นั่นเองครับก็เดี๋ยวมาดูต่อไปครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งเราจะนำสถานการณ์ต่างๆนะครับมีความเคลื่อนไหวนะครับมาคืบหน้ามาเล่าให้กับประชาชนนะครับคนไทยได้รู้ความเคลื่อนไหวกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ครับในช่วงเวลาของ Sport Tonight เวลาก็หมดแล้วครับวันนี้ผมเจชูติ้งครับแล้วก็พี่ดำมนุษย์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ